เฮ้เอ
ใครจะว่า
สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วค่ะมาเสียงแจ๋ว
ไม่ได้แค่ทำไมต้องได้ใครด้วย
<laughs>
เองมาเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัว
เสียงมาก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
ถึงใครจะว่าเป็นคนหล่อล้อก็ไม่
เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วจ้า เดี๋ยวขออนุญาตชง
อ๋อล้อก็เก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็ง
ไดเอทโกโก้ SM สมส่วนค่ะ
แรงก็มาขายของ
ของออนไลน์ใครจะเป็นยังไงก็ช่างค่ะ มันเรื่องของเขานะคะ เราต้องใส่ใจเรื่องของเขาทำมาหากินค่ะพี่น้อง เราต้องทำมาหากิน ถ้าเราไม่ทำมาหากินยุ่งแต่เรื่องชาวบ้าน เราก็ ไม่ต้องทำอะไรค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณในความหวังดีของทุกคนเนอะ
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามา
แชทเข้ามาแชทวันนี้ก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
มีโปรเสริมมี
ของมาใหม่
ยังไม่ถูกประเดิม
สวัสดีค่ะ SM โกโก้ค่ะทุกคนค่ะพี่ยาย่ากินแล้วหุ่นดีนะคะ สินค้าคุณภาพสินค้าดีค่ะพี่น้อง
วันนี้
บอก นะคะ
มีของมา
บอกไม่ได้ห้ามไม่ได้สินค้ามันดีจริงนะคะ
เป็นของ
ขายดีมากที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็รอล็อตต่อไปส่งมาเนี่ยค่ะ
กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
กินแล้วนะคะ มันทำให้เราไม่หิวทำให้เรานะคะ สบายท้อง พอเราไม่หิวแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องกินจุกจิกกับทุกคนคะกินโกโก้ของพี่ยาย่าแล้ว สวัสดีค่ะ กินแล้วมันก็สุขภาพดี กินแล้วก็ผิวดีค่ะทุกคนคะ ใครอยากลดน้ำหนักหรือว่าอยาก ไม่อยากอ้วนนะคะ ก็ต้อง นี่เลยค่ะ <laughs> SM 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 สมส่วนค่ะพี่น้อง
แแต่ยัง
ชานมโกโก้มีหมดเลย
สวยกดไลค์
มาด้วย
ให้หอมแก้ม
สวยออนไลน์ สวัสดีค่ะนายทอย
รวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ส่งตรงสิ่งดีๆนะคะ จากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกนะคะ ออกอากาศทุกวันค่ะพี่น้อง
กันหน่อย
ใครอยากอุดหนุนสนับสนุนพี่ยาย่านะคะ inbox หลังไมค์ได้เลยค่ะ ส่งทั่วโลกค่ะ
เข้ามาแชทเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชท
นะคะ สิ่งที่พี่ยาย่าออกมาแบ่งปันนะคะ เป็นสิ่งที่เราทำแล้ว มัน ก็ทำให้ชีวิตของเราดี ฮัลโหลนิกกี้
แบบเรามาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลน์
ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อย
โคโค่
เสียสินค้าดีๆ
เข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามา แชร์รีบแชร์รีบแชร์โปร
กินแล้วมันก็ดีค่ะกินแล้วสุขภาพด
ของใหม่ยังไม่ถูกประเดิมอยากได้
ี อ๋อสบายดี
เข้ามาแชร์เข้ามาแชร์
สบายดี
แชร์
อยู่ที่อังกฤษตอนนี้กี่โมงครับ ตอนนี้5 โมง 14 นาทีค่ะ5 โมงเช้า14 นาทีค่ะ <laughs> ไม่หนาวค่ะไม่หนาวเลย แค่ ตอนนี้3 องศาไม่หนาวเลย <laughs>
Becoming an entrepreneur was more about the tea than it was about being an entrepreneur, if I'm
เดี๋ยวนะคะขออนุญาต ปิดแป๊บหนึ่งโอเคไม่หนาวเลยค่ะไม่หนาวเลย อยู่สปป.ลาวตอนนี้กี่โมง อากาศเป็นไงบ้าง อย่าบอกนะว่า20องศาถ้า20องศาเนี่ยส่งมาให้พี่ยาย่าเลยเพราะว่า20องศาอากาศดีมากค่ะซัมเมอร์ที่นี่นะคะ วันนี้นะคะมีสิ่งดีๆมามอบให้กับเราทุกคนค่ะ สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะพี่ยาย่าจากประเทศอังกฤษนะคะส่งตรงสิ่งดีๆให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะให้เรา คิดในด้านบวกคิดดีคิดบวกไว้ค่ะทุกคนค่ะมันจะทำให้เราไปต่อได้ง่ายนะคะวันนี้นะคะ3คำพูดเปลี่ยนชีวิตเราให้มีชีวิตดีดีถ้าใครเอาไปทำคนนั้นก็ได้ไม่ได้ได้กับพี่ยาย่านะคะคนที่ฟังได้ค่ะถ้าเราทำนะคะแล้วเรารู้สึกเราก็ได้ค่ะทุกคนค่ะนะคะสิ่งแรกเลยประโยคแรกที่เราควรจะมีติดปากเราก็คือ1เลยค่ะ ฉันทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะคะให้เราคิดว่าเราทำอะไรอ่ะก็ง่ายไปหมด หนาวมากหนาวมากกี่องศา <laughs> หนาวมากกี่องศา นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันง่ายไปหมดนะคะเป็นไปได้เสมอนะคะให้เราคิดลักษณะนี้นะคะไม่ว่าเราจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะทำให้เรามีความหวังมีกำลังใจในการที่เราจะไปต่อในด้านดีทุกคนคะถ้าเราคิดว่าเฮ้ยทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดมันก็สบายดีไปหมดนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกมีพลังเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะดีต่อใจไปได้ง่ายๆสบายๆนะคะถ้าเราคิดอะไรเฮ้ยอันนี้ก็ยากอันนั้นก็ยากอันนั้นก็ยากมันก็เป็นไปได้ไม่ได้ <laughs> มันก็เป็นไปไม่ได้สำหรับเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องคิดแต่สิ่งที่มันทำให้เราสบายใจนะคะทำแล้วให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีพลังเราไปต่อได้ ลาวตอนนี้ 6:20 น.อ๋อ 6:20 น.ห่างกันประมาณ7ชั่วโมงค่ะห่างกัน7ชั่วโมงเนาะ มืดแล้วที่นี่สว่าง <laughs> นะคะ และคำพูดนะคะคำพูดนะคะ ข้อ2เลยนะคะไปข้อ2เลยคำพูดข้อ2ก็คือฉันคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนาถ้าเรามีคำพูดแบบนี้ติดปากเรานะคะมีคำพูดแบบนี้ติดปากเราตลอดเวลานะคะมันจะทำให้เรามีกำลังใจนะคะทุกสิ่งที่เราปรารถนานะคะถ้าเราลงมือทำมันด้วยหัวใจของเราทำดีคิดดีคิดในด้านบวกเท่านั้นและรู้สึกดีมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนา นะคะเป็นไปได้อย่างง่ายและก็สำเร็จได้ง่ายๆสบายๆถ้าเราคิดว่าเราคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะเราจะทำอะไรมันก็เป็นไปได้แต่ถ้าเราคิดว่าอุ้ย ถ้าเราเห็นเพื่อนเรามีบ้าน สวยเลยมีรถสวยๆถ้าเราคิดว่าโอ๊ยฉันบ่มีปัญญาใดแบบนั้นดอกถ้าเราคิดแบบนี้มันเป็นการบล็อกตัวเราเองมันเป็นการบล็อกสิ่งที่เราปรารถนาเพราะฉะนั้นเราต้องคิดใหม่รู้สึกใหม่นะคะต้องบอกกับตัวเองว่าฉันคู่ควรกับสิ่งที่ฉันปรารถนาเฮ้ยฉันคู่ควรแบบนั้นเพื่อนได้บ้านใหม่เพื่อนได้รถใหม่เพื่อนได้เงินเดือนเยอะเฮ้ยฉันชอบแบบนี้ได้แบบนี้เหมือนกันถ้าเราคิดแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้เรานะคะมีความสุขและรู้สึกดีนะคะเพราะเรารู้เลยว่าเฮ้ย ฉันน่ะคู่ควรที่จะได้เหมือนกันและเราก็จะลงมือทำงานนะคะด้วยความมุ่งมั่นด้วยความรักนะคะแล้วก็รู้สึกดีนะคะไม่หงุดหงิดหัวเสียต้องยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น เราต้องตีบวกให้ได้และเราจะดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาได้อย่างง่ายๆสบายๆค่ะทุกคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรานะคะต้องบอกกับตัวเองบ่อยๆเลยนะคะสั่งตัวเองบ่อยๆเลยว่าฉันคู่ควรกับสิ่งที่ฉันปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันจะเป็นการผลักดันเราให้ไปในจุดที่เราสำเร็จนะคะประโยคสุดท้ายเลยนะคะ <laughs> ลูกค้ามาพอดีประโยคสุดท้ายเลยนะคะ3นะคะฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งนะคะเมื่อเราพูดคำนี้บ่อยๆนะคะมันจะเหมือนว่าเรามีพรรคพวกอะทุกคนคะมันจะรู้สึกว่าเรามีคนสนับสนุนเยอะแยะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราไม่ได้ทำอะไรคนเดียวเห็นบอถ้าเราคิดแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเพื่อนเยอะมีพรรคพวกเพราะทุกสรรพสิ่งสนับสนุนเราถ้าเราคิดแบบนี้นะคะเราก็จะทำอะไรดีๆได้มากมายทำสิ่งที่เราปรารถนาทำสิ่งที่เราต้องการได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าเราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างสนับสนุนเราใครไม่สนับสนุนเราช่างหัวเขาสวัสดีค่ะคุณกิตติยาสวัสดีค่ะนะคะใครไม่สนับสนุนเราช่างหัวเขานะคะแต่เรามี background เรามีคนสนับสนุนเรามีทุกสรรพสิ่งรอบตัวเราสนับสนุนเรานะคะเราเอาทุกสรรพสิ่งมาเป็นพรรคพวกเราเห็นไหมว่าเรามีคนมากมายที่สนับสนุนเราคนนั้นคนนี้ไม่สนับสนุนเราไม่เป็นไรนะคนนั้นคนนี้ว่าเราไม่เป็นไรช่างหัวมันช่างหัวเขาแต่เราได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งใช่ค่ะฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งนะคะนั่นคือคำพูดประโยคที่เราจะต้องโปรแกรมจิตนะคะให้เราคิด แต่เรื่องดีๆนะคะถ้าเราคิดแต่เรื่องดีๆนะคะและนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้แน่นอนแต่ถ้าเราคิดลบมาทั้งชีวิต นะคะเผือกเรื่องคนโน้นทีคนนี้ทีนะคะไม่เคยที่จะรู้เรื่องของเราเลยเรื่องของคนอื่นรู้ไปหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องส่ง inbox มาให้พี่ยาย่านะคะพี่ยาย่ารู้หมดทุกอย่างนะคะแต่เรานะคะเรารู้แต่เรา เข้าใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปตามธรรมชาติมันจะเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของมันนะคะเรารู้แต่เราอยู่ในโลกของเราเราก็จะทำให้ตัวเรานะคะไปต่อด้านดีได้ถ้าเรามัวแต่ไปคิดคนโน้นมาพูดโน่นนี่นั่นนะคะเราก็ไปตามเขานะคะพี่ยาย่ายึดคนที่สำเร็จนะคะเป็นไอดอลนะคะจะไม่ฟังคนที่ไม่สำเร็จไม่ต้อง inbox ส่งโน่นส่งนี่มานะคะไม่รับฟังค่ะ รับรู้แต่ไม่รับฟังนะคะเราฟังแต่คนที่สำเร็จเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรา อยากประสบความสำเร็จเราอยากเป็นคนขายดีเราก็ต้องดูคนขายเก่งๆเราก็ต้องฝึกจิตของเราให้คิดแต่เรื่องดีๆนะคะถ้าเราบอกตัวเองว่าเราขายดีเฮ้ยทุกสรรพสิ่งสนับสนุนเรานะคะเราก็จะมีพลังมหาศาลนะคะมันจะทำให้เราไปต่อด้านดีได้นะคะถ้าเรานะคะให้พลังตัวเองแบบนี้คิดแบบนี้นะคะเราไม่คิดลบนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรารู้เสมอว่าฉันน่ะมีคนสนับสนุนฉันฉันน่ะมีทุกสรรพสิ่งสนับสนุนฉันนะคะเราก็จะสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆค่ะ3ประโยคที่เราควรมีติดตัวนะคะทุกอย่างมันง่ายไปหมดนะคะประโยคแรกทุกอย่างมันง่ายประโยคที่2ก็คือนะคะฉันคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างประโยคที่3ก็คือทุกสรรพสิ่งล้วนสนับสนุนฉัน ถ้าเรามี3ประโยคนี้ไว้ในหัวเราตลอดเวลาพูดบ่อยๆโปรแกรมจิตบ่อยๆนึกได้ก็พูดนึกได้ก็พูดนะคะเราจะเป็นไปตามนั้นเลยนะคะสิ่งดีๆจะวิ่งเข้าหาเราเพราะฉะนั้นให้พลังตัวเองนะให้พลังตัวเองเพราะสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราโปรแกรมจิตเราในด้านดีๆด้านบวกๆมันจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเราแน่นอนค่ะทุกคนคะ สำหรับวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนนะคะ ลูกค้ามารอเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนมีความสุข ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไปต่อด้านดีค่ะ ทุกคนค่ะนะคะไปต่อด้านดี ถ้าเราคิดดีทำดีตามที่ครูสอนตามที่ครูเราสอนมานะคะเราก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน วันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนแล้วจ้า ไปแล้วบาย